Hello?
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูห่อหมกหัวปีใส่โครงไก่นะคะ ก็ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาอุ่นแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ก็จะเอาไปเทใส่กระด้งเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาตักใส่กล่องข้าวนะคะ กล่องข้าวเหนียวนะคะ นี่นะคะน่ากินมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ตักใส่เลยนะคะ ก็หัดทำอาหารเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่งมาหัดทำก็จะลงคลิปให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ หัดทำทุกวันเลยจ้านี่นะคะเราก็จะเอาห่อหมกนะคะ ที่เราอุ่นแล้วนะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่บาตรนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ก็เปิดประตูไว้แล้วนะคะนี่หลวงปู่ที่มาบิณฑบาตก็มาถึงแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ นี่แล้วก็มาไหว้พระในห้องพระนะคะ ก็บูชาข้าวด้วยนะคะ ไหว้พระด้วยนะคะ สวดมนต์ด้วยกันนะคะ นี่เราก็จะเอาป่นกุ้งแล้วก็ห่อหมกไปให้ย่านะ ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ